Hello สวัสดีครับ วันนี้ผม ICU เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับที่เซิร์ฟเวอร์ 558 นะครับ สายฟรีวันที่ 1 ควรทำอะไรบ้างนะครับ เราควรซื้อนะครับ พลังงานถึง 360 นะครับ แล้วก็ดูโฆษณาเอาพลังงานทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนไปซื้อ ไอ้สะพายรายวันเนี่ยครับจำเป็นมากๆครับ คุ้มนะครับอันเนี้ยซื้อมาเลย แล้วตอนนี้พลังเราอยู่ที่ระดับ 166 นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยว่างนะครับ ก็มาทำคลิปลงก่อนนะครับ วันนี้ควรจบที่เวล 26 นะครับผม แล้ว ตัวที่ผม SSR ตัวที่ผมได้นะ ดูนะ โอ้โหด้วง ใครจะเล่น โอ้โห ใครจะเล่นล่ะด้วง <laughs> แต่ผมก็จะอยู่ให้ถึงนะครับ ด้วง ทุกคนครับ มาแจกโค้ดที่ใช้ได้อยู่ตอนนี้นะครับ มีอยู่ 3 โค้ดนะครับ มี OPM Go อันนี้จะได้ตั๋ว สุ่ม ตั๋วแดงนะครับ อยู่ที่2ใบ OPM FIFA OPM FIFA กดผิด จะได้ตั๋ว วัสดุวิจัยนะครับ แล้วก็ OPM Sep OPM 9 Sep S ตัวใหญ่ นี่นะครับ และแล้วเวลานี้ก็มาถึง เวลาที่เราจะมาลุ้น SSR ตัวแรกของเรา ในโลที่ 4 เราไปชมกันเลย ซื้อตั๋วก่อนนะครับ ขอซื้อตั๋ว2ใบ <laughs> หาไม่ทัน ผมอยากได้ SSR มาเล่นจริง มา ผมไม่แนะนำให้ซื้อตั๋ว มาสุ่มนะครับ อย่าเด็ดขาดนะ อย่าทำตามผมนะ ไป พ้องมา ข้าคือคนที่พวกแกตาม ชูล่าโมโมโตะ เพิ่ <laughs> งสู้กับมันผ่านในเรื่องไปตะกี้ได้กล้วงมานะครับ โอเคโอ้ยลืมแชร์ ไม่นะ กำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นแล้วบงโอ้โหพวกราชา ราชานั่นฟ้ามา ก็ดีอยู่ดีอยู่ดี <laughs> ตัวแรกของเราก็คือ ดวง พี่ดวงของเรานั่นเอง <laughs> ใส่ไหนได้เนี่ย แทนหน้ากากหวานเนาะ แทนอะไรดีอะ หน้ากากหวานเหรอ หน้ากากหวานก็จำเป็นนะ หน้ากากหวานก็ได้ เราจะรีของหน้ากากหวานทิ้งดีไหม มันรีได้ด้วยเหรอ มันรีไม่ได้ดิ สวยจัด ดวงยังไม่สะท้อนนะตอนนี้ โอ้โห ทุกคนมันเกลืออย่างนี้เนี่ย เราก็จะอยู่ให้ครบ7วันนะครับเซิร์ฟนี้ แล้วก็ผมจะเข้ามาเอาไอดีมาแจก ถ้าผมไม่ลืมไอ้รหัสนะ รหัสผมตั้งมั่ว ถ้าผมไม่ลืมรหัสก็มาแจกแน่ๆครับ ใส่ไปครับ การ ดูโฆษณาเอาแต่พลังงานนะครับวันแรก ซื้อ อันนี้ก็ซื้อไปให้ถึง 360 เลยก็ได้ แต่ผมยังไม่ซื้อตอนนี้นะครับ ผมยังใช้พลังงานที่เหลือยังไม่หมดเลย แล้วก็ให้ทุกคนมาซื้อ อันนี้นะครับ นี่ สะพายรายวันเนี่ย ซื้อเนี่ยจำเป็นมากครับ ลืมมาซื้อนะ โลที่4แล้วก็ออกเป็นด้วง โอ้โห จบจัดเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม